เอาละครับผมกลับสวัสดีประจาครับประเด็นนะฮะฟูน <laughs> กลับมาอีกครั้งกับ Dark Notes นะครับผมอ่ะโอเคเข้าเรื่องครับแซมหายตัวไปลิสต์ทำพิธีเสร็จแล้วฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ ออกไปก็เป็นห้างอยู่ดีฮะเราแค่ออกมาจากร้านอาหาร เหมือนกับในร้านเลยอ่ะไม่มีคนในห้างแต่ว่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไรแล้วมั้งเพราะว่าแซมถูกชำระวิญญาณแล้ว ซูเหลียงหยวนมีความฝันที่จะไปบรอดเวย์น่าจะหาข้อมูลทางออนไลน์ได้ กัวเกิลเหมือนเดิมนะฮะซูเหลียงหยวนกับบรอดเวย์โอเค Sensational Sherlock Premiere รอบปฐมทัศน์นะฮะแสดงละครเวทีบนบรอดเวย์แต่ว่าจะไปหาของที่หล่อนชอบได้ยังไงอะของที่รักเหรออ่ะเรามาดูฮะเป็นรอบปฐมทัศน์อย่างอลังการเลยวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเปิดแสดงรอบปฐมทัศน์บนบรอดเวย์ถึงจะเป็นโชว์ใหม่ทีมงานก็ไปคัดเลือกนักแสดงหน้าใหม่อย่างซูหลินหยวนกับริโอเลโอนาร์โดมาด้วยนะฮะเป็นแบบ musical เรื่องราวของชายผู้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเพื่อเอาชนะใจหญิงสาวที่เขารัก <laughs> เริ่มแสดงดังนี้นะฮะสามวันจันทร์พุธศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะฮะเนื้อเรื่องก็แอบน้ำเน่าอืมเรื่องเชอร์ล็อกนะฮะ premiere โอเค item ที่ซูหลินหยวนรัก โอ้โหขาย
I bought the journal from this thrift store,
ของเก่าปะเนี่ย ฉันซื้อบันทึก มาจากไอ้ร้านนี่แหละ
and the owner asked me to visit the store via text message.
เจ้าของ ร้านเขาเท็กซ์มาหาฉันบอกให้มาที่ร้านแต่ก็แปลก
It was strange because
มากเลยเพราะว่า
I didn't give him my contact number.
ฉันไม่เคยให้ contact กับเขาเลย เบอร์ก็ไม่ให้ติดต่อมาได้ไงนี่ไงฮะ คุณพอจะแวะมาได้ไหมเพราะว่าเรามีสินค้าเข้ามาใหม่นะมันเป็นหนังสือที่คุณตามหามานานมากเอ๊ะเดี๋ยวนะเอ่อปกติสินค้าใหม่จะเข้าทุกวันที่สิบห้าของเดือนไม่ใช่เหรอแล้วทำไมรอบนี้มาเร็วจัง อ๋อพอดีว่าลูกค้าประจำผมน่ะลูกชายเขาเพิ่งเสียไปเขาก็เลยอยากจะเอาหนังสือของลูกชายเขาเนี่ยมาขายให้ผมผมคิดว่าคุณก็น่าจะเคยเจอเขามาก่อนนะอ่าชื่อเฮอร์มิสน่ะคนที่มีผ้าพันคอสีแดงๆ ฉันก็บังเอิญเจอเขาบ่อยนะเสียใจเรื่องลูกชายเขาด้วยเดี๋ยวฉันไปละโอเค ก็มาตามที่เจ้าของร้านขอนะฮะ เออ ไม่เอะใจหน่อย
Although
อะ
I've met that old man named Hermes before,
ถึงแม้จะเคยเจอชาย แก่ที่ชื่อเฮอร์มิสมาก่อนแต่ก็ไม่ค่อย
I don't know him well.
รู้จักเขาเท่าไหร่
Will he know something about the journal?
เขารู้อะไรเกี่ยวกับบันทึกนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นกลลวงของปีศาจอ่ะฮะ อะไรเนี่ย มันเป็นองค์กรที่บูชาปีศาจนี่นะ แล้วนี่ก็หมายถึงพวกลัทธิที่ประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับปีศาจหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮอร์มิสเขาเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี่เองอะแล้วเขาเอาบันทึกให้ทำไม ประสบความสำเร็จการต่อกรกับพวกลัทธินอกรีตเหรอเมื่อไม่นานมานี้ตำรวจลุยเซียนาเข้ารวบพวกลัทธินอกรีตที่มาชุมนุมพร้อมจับกุมได้สิบสองคนที่มาร่วมทำพิธีบูชาปีศาจอย่างบ้าคลั่งเมื่อเดือนเอ่อกุมภาได้ออกปฏิบัติการไล่กำจัดพวกนอกรีตและได้พบเบาะแสที่สาวตัวไปถึงผู้นำลัทธิที่ใช้นามแฝงว่าเฮอร์มิส มีรายงานว่าผู้นำลัทธิทุกคนจะใช้ชื่อนี้กันหมดอ๋อทั้งอายุเพศกับรูปร่างหน้าตาของพวกเขาไม่มีใครทราบได้เพราะไม่เคยเปิดเผยตัวในสาธารณะเลยจากคำกล่าวของตำรวจคาดว่าพวกนี้จะถูกกวาดล้างได้ภายในสองสัปดาห์อ่ะฮะ เฮอร์มิสเป็นแค่นามแฝงฮะโอ้แพะหรือแกะวะเนี่ย น่าจะแกะ เฮ้ น่าหนี นานิโคเร อะไรอีกละทีนี้ มีกลไกฮะต้องมีลำดับ ต้องมีจังหวะ ชั้นหนังสือ ก็ต้องมีหนังสือแหละโอ้โหข้อความเพียบเลยเว้ย <laughs> โอ้ ให้ตายสิ มีเท็กซ์แบบนี้ให้อ่านอย่างเดียวฮะเดี๋ยวผมขอดูเร็วๆ อ๋อมันมีเขานี่ไงเขาแกะหรือแพะไม่รู้อะ <laughs> แต่ว่าข้อความนี้เกี่ยวกับเรื่องของ วิธีรักษานะฮะในสมัยก่อนเนี่ยเกี่ยวกับพวกความเชื่อต่างๆนานามันเป็นวิธีรักษาที่ไม่สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้นะเป็นความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนานนะฮะก็มีหลากหลายวิธีการถ่ายเทของเหลวอะไรสักอย่างแล้วก็ barber นะฮะช่างทำผมในสมัยก่อนที่ใช้วิธีนี้ด้วย แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่ง อันนี้น่าอ่านไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยดูเอ่อพอจะใช้ค่อยดูแล้วกัน ตอนนี้มาจัดการเรื่องเขาก่อน อันนี้ได้มาจากหนังสือนะ เฮ้ย ได้อ๋อนี่ไงมันบอกว่า sheep แปลว่าแกะ เป็นเขาแกะนะ โอเค เอาเขาไปทำอะไรอ่ะ ในนี้มีภาพแฟชั่นนะฮะเออปีสองพันยี่สิบ เมื่อกี้ไม่ใช่อักษร B นั่นเป็นอักษรเบต้าอ้าวข้างหลัง ประตูไม้ปิดอย่างแน่น อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนวะ อ๋อ barber เฮ้ยแต่มันจะมีแถบสีขาวไม่ใช่เหรอ มีร้านทำผมต้องข้างในด้วย <laughs> ประตูปิด อ่ะตรงนี้ก็แฟชั่น มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเดี๋ยวทำอะไรสักอย่าง เอามันทุกอย่างออนไลน์ไม่ต้องหาละอันนี้ล่ะเอาได้เฉย เอาเขามาทุบ แล้วยังไงอะทุบแล้วได้อะไร What the hell ดูดีๆ หาดูดีๆ เอ้า มีเศษกระจก อันแน่ โอ้โหมุกซ้ำซ้อนเฮ้ยอะไรขาวดำนี่มันเซตสึ <laughs> เอ้าทำไมถึงมองแบบนั้นล่ะนี่มันเป็นอะไรเนี่ยกลลวงหรืออะไรต่างๆนานา แล้วก็ซ่อน ไอ ดี card เอาไว้ด้วยแฮะ เอ๊ะ อันนี้ก็มีภาพ มันจะต้องได้ใช้แน่ๆมันต้องเป็นคำใบ้ของอะไรแล้ว ไอ ดี card ใช้ตรงไหนอะ ตรงประตูเหรออ๋อมันมีโต๊ะคอม ไม่อ๋อไม่มีไฟว่ะ ต่อไฟยังไง นี่เหรอ อ๋อก็ต้อง plug in นะฮะ plug in ยังไงอะ ขยับได้ไหมเนี่ย คือต้องต่อเหรอ อ๋อ หรือว่าจะต้องต่อให้หมดฉะนั้นต้องต้องเรียงใหม่ใช่ไหม โอ้แล้วแบบที่วางสำรองมันก็มีจำกัดไง ถ้างั้นไอตัวที่เป็นแนวขวางเนี่ยเอาไว้ขอบนอกให้หมดเลยฮะ วิถีของคนเสียบปลั๊กบ่อย <laughs> ไอพวกที่มีเต้าเสียบหรืออะแดปเตอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเออ เอาไว้ด้านนอกให้หมดเลยมันกินพื้นที่ฮะมันก็เสียบอีกฝั่งไม่ได้อันนี้ตัวนี้ก็ไว้ทางนี้ แล้วก็ ที่เหลือตรงไว้นี้อ้าวเห็นไหมติดเลย ทีนี้ มี password ซะอีก ให้ตายสิ ต้องไปหา password อีกฮะ อันนี้ ใช่ <laughs> ไม่น่าเลยคือยังไงก็ไม่ได้ฮะต้องเอ่อเขาเรียกว่าเปิดคอมให้ได้ก่อนต้องไข password ก่อนเอ้า หรือว่านี่จะเป็น password คุณเห็น number ที่มันเรืองแสงไหมฮะ นี่อาจจะเป็นลำดับอักษรอ้าว มันหนึ่งเจ็ดสี่แล้วมัน มันไม่ครบดิ มันต้องมีคำใบ้อ้าวเปิดไฟได้ก็ไม่บอกกูไอ้เวร นี่มีเพิ่มอีกนี่ไง ขอสังเกตแป๊บหนึ่งขอเรียงอักษร มันต้องขึ้นด้วยตัว D แน่ๆ Dead King เหรอ Dead King อะ ใช่ไหมอ่า Dead King จบจบกันไป ขายได้แล้วฮะแปลว่ามีอีกประตูสิเนี่ยใช่ไหม เอาฝั่งนี้ก่อนละกัน เข้าทีละบานโอ้โห ยืนเป็นบอยแบนด์เลยนะอีเวน อ่ะต่อเลยข้างหลังมีอะไรวะเนี่ย Welcome แล้วใครมา Welcome กูไหมไม่มี ตอกตะปูใส่อีก ต้องไปหาอะไรมาทุบมาแงะ อ่ามีภาพแฟชั่นอีกแล้วมันต้องมีอะไรกับไออักษรนี่แน่ๆเลยฮะเดี๋ยว อันนี้ก็มีแต่มีสามเหลี่ยมแถมมาด้วย แฟชั่นอะไรวะชื่อกัวอ่ะเดี๋ยวนะ แป๊บนึง ผมเจอละผมเจอละ เป็นคำบอกใบ้ให้หุ่นมันแต่งชุดนี่เอง อ่ะเลื่อนได้นึกว่าจะไม่มีกางเกงให้ใส่ละ แค่ทำให้สีมันตรงใช่ไหม โอเค อีกสองตัว อันนี้เป็นไม่ใช่ B นะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นเบต้านะ เนี่ยเบต้า เนี่ยเบต้า แล้วก็ยึดตามสีชุดนะฮะ สีไหนวะ เออ สีนี้แหละ กางเกง กางเกงนี่ชัวร์ สีเหลืองฮะ yellow ต่อไป น่าจะเป็นอันนี้ป่ะ อันนี้คือโอเมก้าฮะ หรือโอมนะ เนี่ยนะ น่าจะใช่แหละ ถ้าใช่ก็ตอบสนองฮะ นี่ไง โอ้โห ร่วง มันต้องมีอะไร อ่ะ เจอละ ผ้าพันคอสีขาว เอาไปพันใคร สีขาว แล้วก็มาบอกนะ หุ่นหน้าตาไร้อารมณ์ แหม คิดดีๆ คิดดีๆ ฮะ เอ้า กำลังจะบอกเลย <laughs> เข้าได้แล้วฮะ โอ้ ไม่น่าเข้าเท่าไหร่เว้ย น่าตกใจมากเลยอ่ะ มีที่แบบนี้อยู่ในร้านด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ใครนอนอยู่ มันไม่ได้เอามือไว้ที่หัวนี่นะ ตอนที่เห็นเมื่อกี้ หรือว่ายังไง Give a treatment ต้องรักษา รักษาอะไรอ่ะ ให้เลือกภาชนะบรรจุ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆ ทำมือปวดหัวแบบอ้าว ยังไง มีหีบนี้อีก มีอะไรอีกแถวเนี้ย กดไปเรื่อยๆ อะ โถใส่พวก อาจจะเป็นพวกของที่ไม่ใช้แล้วของทางการแพทย์อะไรเงี้ย พวกสำรองสำลี ค้อนทุบ <laughs> คิดน้อยไปหน่อย มันมีปริมาตรบอกตรงโหลแก้วด้วยอะ ต้องหาวิธีให้ได้ ฮะ เมื่อกี้มันใช้เศษกระจกทำได้เหรอ แต่เหมือนไม่ถูกต้อง แปลว่าเป็นปริศนาธรรม <laughs> อันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมานะฮะ เหมือนเคยเห็นที่ไหน เหมือนเคยอ่านเจอแวบๆ ไม่ใช่บันทึกนี้แน่นอน <laughs> อะไรอะไรอะไรฉันวางหนังสือ อันนี้เปล่าวะ พูดถึง อ่า ลิควิดของเหลว สีเขียว สีเหลือง สีดำ ที่มาจากอวัยวะภายในต่างๆนะฮะ เขาบอกไอ้ของพวกนี้ถ้าได้แบบ เอ่อ ถูกระบายออกมาเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายอาการต่างๆหาย เอ่อ ทำให้ฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้น ก็เป็นวิธีสมัยนั้น นี่ไง ปวดท้องสิบออน ใช่ป่ะ เออ ปวดท้อง อันนี้หน้าอก ยี่สิบ ปวดหัว ยี่สิบห้า โอเค ท้องสิบ อะไรนะ <laughs> อก ยี่สิบ โอเค ท้องสิบ อก ยี่สิบ อันเนี้ยมันจับหน้าอกแปลว่าต้อง ยี่สิบ แล้วก็กรีดมานะ เป็นวิธีการรักษาสมัยนั้น <laughs> มันก็จะมีของเหลวไหลออกมา ก็เป็นความเชื่อฮะ บวกคุณใส ปวดหัว กูก็ปวดหัวกับมึงเหมือนกัน ปวดหัวต้องยี่สิบห้า ต้องเอาออกเยอะหน่อย ไมเกรนจะแดก ปวดอะไรอีกทีเนี้ย ปวดท้องจัดให้ครับผม สิบออน สิบออน ปวดอะไรอีกไหม หรือพอแค่นี้ อ่าโอเค เอ๊ะ เสียงอะไร อะไร โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ทำหน้าทะมึงทึงไม่น่ารักเลย หายแล้วสิ หายแล้วหลอกกูได้อย่างเงี้ยเหรอ ได้ ไอ ดี การ์ดมาอีกฮะ เออดี แต่อันนี้ เดี๋ยวนะ ไม้แขวน มันนับหัวหุ่นหรือเปล่า หัวหุ่นที่เราเจอในห้างทั้งหมด มันเคยเห็นใน Paper Bride แต่ว่าเราเปิดอันนี้ก่อนนะฮะ เอาละฝั่งนู้นเปิดแล้ว ระทึกแน่นอน โอเค นี่ไง ทางออก ทางเข้าด้วยนะฮะ <laughs> มาแบบ double double เซสึ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอหุ่นมันบล็อกทางอีกแล้ว ตั้งแต่อีราชัยมาเซแล้วนะ โอ้ย มันต้องเป็น มันต้องเป็นการไขปริศนาให้ได้ก่อนนะ ต้องกำจัดหุ่นให้ได้ เหมือนแบบ มันต้องมีวิธีอ่ะ มันต้องมีวิธี มันนับหัวหุ่น แน่ๆเลย อะ อ๋อ ใช่ใช่ ลืมไปเลย ดีนะกดค้อนเอาไว้ อ่า ลงมามีชั้นใต้ดินนะ อ่าฮะ นี่ไงไม้แขวน ฮะ อะไรเนี่ย อัลบั้ม โฟโต้บุ๊ก นี่น่าจะเป็นอัลบั้มภาพ อ่า หลังจากที่ซูนิงหยวนแสดงที่บรอดเวย์ เนี่ยจะเป็นของสำคัญกับเธอก็ได้นะ อ่าฮะ จอห์นขอบคุณนะที่ช่วยเติมเต็มความฝันของฉัน อ่าฮะ ได้แสดงจริงฮะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย อ่า ได้โฟโต้อัลบั้มมาด้วยนะฮะ ไม้แขวน คุณนับเผื่อไปก่อนแล้วกันนะ บนพื้นด้วยไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเองเหรอ เดี๋ยวกลับไปก่อน เอาไปเอ่อใส่ไว้ก่อนก็ไม่เสียหายละมั้ง อยู่ไหนนะเอาเวรกรรมกูลืมไอ้ไอ้กล่องนั่นอยู่ไหนวะบาร์เบอร์โอเคอือหือกูตกใจเวรนี่จังวะ อืม สิบ หัวหุ่นอ่ะกูนับต้องนับหัวมึงด้วยปะเนี่ย สมมุติว่านับ ไปแล้วหนึ่งหัว ไอ้ตู้ข้างๆก็สอง ตรงนี้อีกสามหัว ร่วงมาแล้วก็ต้องนับ โอเค เป็นห้าละ หกเจ็ดแปด ไอ้หัวที่หันหลังก็ต้องนับปะวะไอ้ที่แอบอยู่ใต้บันไดไม่น่ามี ตั้งไว้แปด ศูนย์ก็ไม่ต้องยุ่งกับมันไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ย ดูไม่ออก อย่าหาว่าผมโง่เลยนะครับคือมัน มันเหมือนภาพแต่เนี่ยอ้าวดูเลยกันแล้วกันสิบสองอะไรคือสิบสองวะ สิบสองเออรู้แล้วรู้แล้วกูแค่สงสัย สิบสองนับจากอะไรวะ ช่างแม่ง เอาเถอะอะสิบสอง อย่างน้อยก็ได้ไปต่อฮะได้ไม้ขีดไฟมา matches แล้วไงต่อครับ ต้องเอาไปเผาใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ แล้วเราจะ ใส่ภาชนะที่ไหนได้ ตอนนี้สภาพอากาศเริ่มครึ้มแล้วฮะเหมือนผมได้กลิ่นไอฝนแล้วก็มัน <laughs> เออต้องรีบหน่อยละหรือถ้ามันไม่ทันจริงๆผมอาจจะต้องหยุดพักนะฮะคือต้องปิดจบแบบให้มันอัดเอาไว้ก่อนนะถ้าไฟดับขึ้นมาก็ซวย เราจะต้องรีบหน่อยละ ดูคำใบ้ไปเลยแล้วกัน โอเคไงต่ออ๋อไอไอหืมไออ่างนี่ โอเค แล้วก็ผู้สังเวย ทีนี้ก็จุดไฟใช่ไหม ใช่ไหมขีด จุด เป็นอาเสร็จพิธีเนาะ คงไม่มีอะไรหรอก กูกลั้นใจก่อนแล้วกัน ไม่ได้แดกครับกูกลั้นใจแต่ว่าทิ้งอะไรไว้เอ่ยน้องซูลินยอน อ้าวมีหมุดด้วยแฮะ เอามาทำอะไรนั่นน่ะสิสงสัยเหมือนกันกับแคโรไลน์ อ๋อ <laughs> ตอกหมุดใส่ผี ลาก่อนนะโจเซสึ สิงดีนัก ได้เวลาปลดปล่อย นี่ต่อเข้าไปเจอของแม่หมอกูซะหน่อย โอเคไปหมดละ ได้เวลาออกจากสถานที่แห่งนี้สักทีแต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันจะ มันจะถล่มแล้วอ้าวกลายเป็นผนัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกลายเป็นผนังกำแพงเฉยเลย เอ้า
The mall is closed permanently.
มันปิดถาวรเหรอลิส
Liz, what have you done?
คุณทำอะไรลงไปเนี่ยกูจะรู้ไหมล่ะ ปิดถาวรเฉยตัดกลับมาที่ลิสฮะยังไม่จบยังไม่จบ มันมีประตูลับนี่คือที่ลงมาแล้วนะ อะไรอีกเยอะแยะก็ไม่รู้ ผมก็ต้องมาลุ้นว่าโอ้โหฝนจะตกไหม ถ้าลมเริ่มแรงก็ผมอาจจะต้องพักก่อนนะฮะนี่ก็รีบแบบลนๆคิดอะไรไม่ค่อยออก ตรงนี้มีภาพวาด เป็นแพะนะฮะแล้วก็กล่องอะไรอีกเนี่ยมีอักษรด้วย อักษรไม่ได้เรียงกัน ต้องมีความหมาย โอ้แต่ของเยอะมากผมว่ามันต้องมีอะไรใน ภาพวาดเหล่านี้อีก เป็นภาพวาดที่ยังไม่เสร็จ เช็ครอบๆแล้วกันโอ้โหปีศาจมีปีก อันนี้เซิร์กจาก StarCraft หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออนี่มันภาพวาดปีศาจจอนเอามาแขวนเหรอเนี่ย ประกอบไปด้วยปีกค้างคาวทั้งแพะทั้งงู อ้าวขยับปีกได้ งูเนี่ยขยับหางได้ด้วย เอ๊ะทำไมกระดาษเปื่อยๆนี่มันมีข้อความบางอย่าง เอ่อปีศาจวางเก้าอี้ไว้ทั้งสี่มุมห้องผู้เล่นทั้งสี่จะรอดถ้าพวกเขานั่งถูกตำแหน่ง อาลันกับอีวาสลับที่นั่งกันอีวาเอ่อมาคิดอีกทีก็ขอเปลี่ยนแต่เอ่ออาลันไม่ยอมแลกที่กลับสุดท้ายอีวาก็หันไปคุยกับมีสตีเวนกับโอลิเวอร์อีก ในตอนนั้นสตีฟเสนอว่าฉันนั่งเก้าอี้เก่าของอาลันก็ได้แต่โอลิเวอร์ต้องมานั่งที่ของฉันแทน อ่า มันคืออะไรวะ มันต้องเป็นคำใบ้อะไรแน่ๆเลย แล้วบอกว่าอะไรนะเอลันกับเอวาขอแลกที่กันแต่สุดท้ายเอวาแบบอยากเปลี่ยนใจขอสลับที่เดิมแต่เอลันไม่ให้ แล้วสตีฟ กับโอลิเวอร์ เอวาไปคุยกับสองคนนี้แทน สตีฟบอกว่านั่งแทนที่อารันที่เดิมก็ได้ เอามีอีกหน้าหนึ่งนี่หว่า <laughs> ยังไม่จบ จนในที่สุดแล้วอารันก็นั่งตรงมุมล่างซ้ายสตีฟมุมบนขวาเอวาก็บนซ้ายส่วนโอลิเวอร์ล่างขวาแต่พวกเขาก็ตายกันหมดเอ้า เอ้า <laughs> ปีศาจบอกว่าพวกเขาเลือกที่นั่งผิดและการลำดับตั้งแต่แรกมันถูกต้องอยู่แล้วอ้าวนี่ปีศาจมันตั้งใจให้เรียงถูกจริงๆหรือมันเป็นข้ออ้างเพื่อมาเอ่อมาเล่นกับไอ้คนพวกนี้ ต้องการจะหลอกหรือว่ามันมีแผนยังไง เอ่อ เป็นปริศนาของอะไรวะ ผมรู้สึกว่า มันติด มันติดอยู่ อืม ตำแหน่งเหรอ ผมว่าเราเราตกหล่นอะไรแน่ๆเลยฮะเราเราน่าจะตกหล่นอะไรบางอย่าง ภาพวาดเนี่ยมันต้องมีอะไรสำคัญที่ผมทำหาย เนี่ยมันต้องใช้อะไรกับกับไอ้แพะเนี่ย หรือแถวนี้ ก็ดูแล้ว มันจะไม่มีสักอะ มีนี่หว่าแล้ว ผมกดตรงนี้หลายทีมากเลยนะ กดวนไปมาทำไมมันไม่ได้วะเมื่อกี้
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่แบบนี้เล่นยังไง
เอาละครับตัดกลับมาอีกทีนะฮะขออภัยที่เสียเวลาผมจำเป็นจะต้องพักไว้ก่อนไม่งั้นกลัวไฟดับนะฮะไฟดับนี่เกมพังไม่พอคอมพังด้วย <laughs> ระหว่างที่ผมไป หากาแฟมาจิบนะฮะผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเรามีกล่องนี้ด้วยนะซึ่งมันก็มีสี่มุมพอดีนี่น่าจะเป็น ชื่อต้นนะครับอักษรต้นของคนสี่คนที่อยู่ในเอกสารถ้าเรา สามารถไขปริศนาแล้วรู้ว่าใครนั่งตำแหน่งไหนได้ก็น่าจะสามารถเคลียร์ไอ้กล่องนี้ได้ฮะ อันนี้ผมก็ลองมานั่งครุ่นคิดนะฮะระหว่างที่รอแบบสภาพอากาศมันเบาลงเนี่ยอืม แต่ยังไม่สามารถที่จะไขได้อย่างเต็มที่นะฮะผมก็ลองเดามาเห็นเป็นอักษรน่ะมันไม่ได้เห็นเป็นภาพอะผมไม่สามารถที่จะร่างภาพออกมาได้อะ โอลิเวอร์ อลัน สตีเวน กับอีวา เอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมอ้ออ้ออ้อ เดี๋ยวนะลืมเลยเมื่อกี้อีวาซ้ายล่าง เอาละได้แล้วฮะ ได้แล้วโอเค โอ้ยหัวจะปวดได้แหวนแต่งงานมานะฮะ แล้วไอ ไอเนี่ย อ๋อใช้แหวนอ๋อเพชรเพชรตัดกระจกโอเค ได้กบมาเอากบมาทำอะไรกบของเล่นเหรอ อ่ะกินแมลงเฉยแต่ว่ามันมีแปรงอยู่ในนี้ด้วยฮะฉะนั้นน่าจะไปทาสีแต่กบกินแมลงแล้วไงต่อวะ อันเนี้ยใช้แปรงแน่นอนแหละ ก็วาดเขาแพ้ให้มันเต็ม แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นไหม เอาหายเดี๋ยวเดี๋ยวกวนตีนไปเนี่ยลองใหม่ กวนตีนซะแล้ว ใช่ เอ่อ ยางสน ไม่ได้ฮะ แปลว่ามัน มันต้องมีกลไกอะไรบางอย่าง เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ อากาศยิ่งอบอ้าวอยู่ เออยังเปียกอยู่ ใช้น้ำมันสน เดี๋ยว อะไรเนี่ย ปีกขยับ ทำไมมันขยับ หมายความว่ายังไง อ๋อ หรือว่า เดี๋ยวนะ ปีกขยับ นี่ไง เรากดขยับได้ ใช่ไหม เอ๊ะ มันพอแล้วหรือยังเนี่ย <laughs> รู้ รู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป เขามันเรืองแสง หรือว่ามันเกี่ยวกับภาพวาด เราต้องวาดเขาตอนที่มันบอกว่าเป็นเขาหรือเปล่า รอบนี้อย่าหายนะ ถ้าไม่หายแปลว่าใช่ เอาละได้มาแล้วฮะ แถมเสียงร้องมาด้วย แบะ หาง หางงู หางงู โอเค ลิ้น อ่ะ ลิ้นสองแฉก เกี่ยวกับกบเปล่าวะ กบก็มีลิ้น มันบอแม่น มันบอแม่น เอาแมลงกลับมายังไง อ๋อ เข้าใจแล้ว เมื่อกี้เรากดไปก่อนไง แมลงมันโผล่มา ได้แล้วฮะ ประตูเปิดสักที โอ้โห นี่เจอตัวใหญ่กว่าเดิมอีก ไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะมีแท่นบูชาด้วยนะเนี่ย ดูเหมือนจะตั้งมานานแล้ว ใครกันได้เป็นคนสร้าง เฮ้ย แล้วมีน้องนอนอยู่ นั่นกวินเน็ตนี่นะ เธอยังไม่ตาย แต่นอนสงบ อ๋อ กำลังจะถูกทำพิธี แล้วเสียงเคาะไอ้จอนแน่เลย นั่นไง <laughs> จอนมาแล้ว โอ้ย เหมือนกับครั้งที่แล้วเลยอะฉันน่าจะล่อให้เขามาติดกับพิธีได้ แล้วพากวินเน็ตออกไป ยังไงนะ ยังไงยังไง ต้องใช้แบบเดียวกันหรือเปล่า ต้องเรียงแบบเดียวกันไหม กลับไปดูก่อนลืม หน้าไหนวะ หน้าไหนวะ เฮ้ย เปิดเลยแล้วนี่ อันนี้ อันนี้ น้ำดินลมไฟ โอเค น้ำดินลมไฟ ได้ละ น่าจะถูกต้องนะ เดี๋ยวฉันไปหลบอยู่หลังเสาดีกว่า รอให้จอนเข้ามา มาเลยจอนกูพร้อม มาแล้วมันเป็นผีที่มีมารยาทมากในรังเคาะประตูทุกครั้ง โอ้ ภาษาฮิบรูอีกแล้วเหรอ Come on come on มึงจะมาอีกไหมเนี่ย มือถือก็ไม่มี Come on อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ไม่ยากไม่ยาก แค่มีสมาธิ เอาละนี่ไงตรึงไว้แล้วเอาเดี๋ยวทำไมมันเข้าไปในร่างเด็กอะ Hey Gwyneth What are you doing ลอยไปแล้ว โอ้โห เอาทางเข้าถล่มไปแล้ว กวินเนต นี่เธอเป็นอะไรไปแล้ว อยู่ดีๆปีศาจก็เข้าสิงอะ ลิสนี่คุณทำอะไรเนี่ยฮะ เออผมทำพลาดน่ะจอห์นตายแล้วแต่ว่ากวินเนตทำตัวแปลกๆอะแล้วก็ไปแล้วด้วย แล้วทางฝั่งนั้นของคุณน่ะเป็นยังไงบ้าง ที่ห้างน่ะถูกล็อกแต่ฉันก็ติดอยู่ในนี้กับพวกปีศาจ ผมเสียใจผมไม่คิดว่าความผิดพลาดนี้มันจะส่งผลที่ตามมาร้ายแรงมาก ไม่มีเวลาต้องมาโอ้ไม่มีเวลาต้องมา crying over spilled milk มั้งเมื่อ กี้
What happened next?
ไม่มีเวลาต้องเสียใจฮะ
Even after fifty years,
แล้วยังไงต่อคะ ผ่านมาแล้วห้าสิบปีต้นไม้นั้นสูง
I still can't forget what took place in the end.
ใหญ่ไม่น่าใช่ ผ่านมาห้าสิบปีฉันยังลืมไม่ลงเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นสุดท้ายแล้ว
List died.
ลิสก็ตาย ตายเฉย ตัดจบอย่างนี้เลย <laughs> เอาเป็นว่าน่าจะต้องไปดูตอนต่อไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นน่าจะยังไม่ได้บทสรุปตอนนี้หรอกแต่ก็ทิ้งเอาไว้แบบน่าสนใจพอสมควรนะครับว่าทำไมมีแต่แคโรไลน์ที่รอดมาพูดคุยตรงนี้ได้เนาะอ่ะโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมจะพยายามรีบทำให้จบคิดว่าพอจะมีเวลาก็จะเล่นต่อไม่งั้นเดี๋ยวสภาพอากาศไม่เป็นใจอีกนะครับสำหรับตัวนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์และ Subscribe นะครับช่วยกันเพิ่มการมองเห็นสักนิดหนึ่งมันจะช่วยให้คลิปนั้นเข้าไปถึงผู้ชมมากขึ้นนะครับต้องรบกวนจริงๆอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าใน Dark Notes ครับผมสวัสดีครับ